สวัสดีครับพบกันคือเก่าครับ
มาพี่เก่าของเรามาสิ
กับช่องคนเดินดงเลาะป่า มื้อนี้แวะเวียนมาหาพญพัฒน์อีกแล้วครับ
มันมีนกคารมไม่มีนกอันยังเกาะข้านกไอ้ยังนก
เดี๋ยวครับผมมีของดี
ปากเจ้าปากเจ้าเดี๋ยวปาก
มีที่เด็ดครับผมวันนี้ นำไปเบิ่งเลยครับมื้อนี้นำเสนอ ของดี นำเสนอของดีครับผมมื้อนี้
เอาแม่เอาแม่ โดดมา โดดมาโดดมา เบิ่งเอาครับพี่ตา
เบิ่งครับ เทพพนมครับผมมื้อนี้
ยกขึ้นอีกเร็ว
เทพพนม
ยกขึ้น
เอาลงมาบัดนี้เนาะเสียงมาเนาะ
เอาไปโต๊ะเลยครับนี่คู่เอกของรายการมัน
มา คุยเอาคุยเองให้ก่อนเลยวางหันเห็นตัวครับนกเทพพนมเนาะ เทพพนมเทพพนมสามกุกเทพพนมครับว่างหันนี่
มาจากเมืองลาวครับบอกเขาแก้รถ
เห็นอยู่เนาะ มาจากเมืองลาว
จากเมืองลาวนัดนอกเศร้าครับก็มาฝากเยอะด้วย
ตัวนี้ ริวตันครับเสียงตามคลิป
ปากขอ
ปากเงา
ปากเนี่ยทั้ง
ปากเงาไต่ปากไต่เงาจะกี่คอแนวใดเนาะ เบิ่งเอาครับ
ง่วงง่า
ปากเงาครับ ปากทางไต่ ปากใต้ครับไม่เป็นปากบนปากล่างงอครับ
อิวตัน
ริวตันเสียงก็ตามคลิปบางหันนี่ละ
มิซับ
เนาะ เป็นนกคัดซื่อๆเนาะเป็นนกคัดนี่ครับเสียง
นกต่อได้บ่นกต่อเลยครับ
นกต่อครับแต่ว่าก็
นกต่อหมานจากเมืองลาวเลยนี่
มีคัดเนาะ
เสียงใหญ่ครับ
เสียงก็ตามคลิปพ่อนี่ละ ตัวนี้เทพพนมบางหันนี่
เต็มนมสามกุกเต็มครับ
เทพพนมสามกุกครับ
เสียงกลางลงครับ
สิเห็นอยู่ดอกมันยกปีกให้เบิ่งอยู่บางหันนี่ เสียงก็ตามคลิปเฮาละ
มีครูอันตรายครับมื้อนี้
นี่ครับสามกุกเต็มครับผม
ขันมันหลุดเอาลบมาโลดครับนี่
ของพ่อพัด ของพ่อพัดเฮา
ครูนี่ได้มาจากเมืองลาวหมู่บ้านนี่ครับ
ได้มาจากเมืองลาวเนาะ
น้องไปเอาเมียอยู่พุ่นเลยมาฝากว่าอายมาก
โอ้ยตัวนี้แล้วครับสามกุกไผมักสามกุกเต็มแล้วก็เทพพนมพร้อมครับ อ้าวเปิดจักเท่า ตัวนี้
คู่ตัวนี้บ่ ตัวนี้7 เท่าครับตัวนี้
ตัวนี้7เนาะ
ตัวนั้น5 เท่าครับตัวนั้น
ตัวนี้5เท่า
เพราะว่าตัวนี้เขาเอาไปเล่นเองครับเพียพนมบ่ได้ขายบ่ปล่อยกับบ่ปล่อยนะครับเพราะว่ามัน เพราะว่ามันกับเพราะว่าม้วนซุ่มมันเคยหมาน
ตัวนี้5 ตัวนี้ 7อ้าว
ตัวนี้ 7ครับเพราะว่ามันเคยหมานซุ่มนี่ซุ่มมันหมานนะ
ราคาห้องเด้อครับเด้อ
ราคาเอา
ห้องซื้อหรอกครับเพิ่นเว้าเป็นแนวสันซื่อๆมันใจดีอยู่ ไผมักต่อเฝ้าต่อนะครับ ไผมักต่อให้ต่อลงมาครับ
7 เท่า
ราคาบ่นิ่งราคาบ่นิ่งเนาะตัวนี้เป็น นั่นถือการลดพิเศษให้ก็ได้ครับตัวนี้ ริวตัน ริวตันซบเหยาทั้งไตครับเอาครับมา พอยังเอามาอีก วันนี้มีของแท้ครับของเด็ดๆเนี่ย
พดมาเนี่ยพอจานก็ให้งานเลี้ยวไม่จาน
ตัวนี้เอาไว้ใส่นี่ตัวนี้
คู่เลี้ยวงาให้คู่เลี้ยวคู่เลี้ยวนี่ เอามาพี่คู่นี้เอาเก่าคุณ
ครับผมเอาบักริวตัน
หัวนั่นหัว
สวมเหยาลงไว้เพิ่นก่อนครับนกเพิ่นหา มาแบ่ง FC ด้วยครับเด้อบ่แม่นนกเพิ่นเองครับราคามันก็อยากนั้นแน่เนาะก็ต้องเข้าใจคนไปหามาให้ FC เนาะเนาะพ่อใหญ่เนาะ คนไปหากว่าสิได้มาเนาะ
รอบหน้าขามทะเลมาเลย
ตั้งเที่ยก็ ไป บ่ได้ก็มี
คู่นี้เลี้ยวตันครับคู่นี้
เลี้ยวตันคือกันบ่นี่ก็ได้
ครับคู่ตันเลี้ยวตันเลยตัวนี้เสียกลางขึ้นตัวนี้เสียกลางเลย
อ้าวเลี้ยวตันครับ
ตัวนี้กลางหาใหญ่ตัวนี้กลางครับคู่นี้
เอาเบิ่งฟังเบิ่งกันนะ
เอาดันบ่ดัน เอาได้ขันมึงอย่าได้เงิน โตตะวันตกเสียงใหญ่กว่านะครับเด้อโตบ่คู่นี่ มีคารมบางหางครับบ่หลายมีขัดครับบ่นี่นะ
ตัวขาวเนาะตัวนั้นเนาะ
ตัวขาวตัวดำใหญ่ก็ครับตัวนี้เสียงใหญ่กว่าตัวบ่คู่นี่
ฟังเบิ่งสิเฮ็ดอยู่บ่ มันเบิ่งมันตื่นเฮาอยู่
ตื่นหายนะครับ
มันตื่นผา
นี่ยังโลนซ้ำบ่ เอาม่อนบ่ออกอย่ามาพ่นม่อนนั่น ม่อนสีฟ้าน่ะม่อนบ่มีราคา เอาเนาะเบิ่งตัวซะ
เอาเบิ่ง
บ่นั้นมาใหม่
มาใหม่เนาะตัวเนาะ
เบิ่งตัวเสียงใหญ่ก่อนซะ
เบิ่ง
เบิ่งตัวนั้นก่อนตัว
ตัวนี้เนาะ เอาเบิ่งตัวนี้ก่อนเนาะ ริวตันคือกันบ่นี่ก็ได้
เบิดคันนี้กุ๊กก็คือโอนเงินขึ้นแล้วก็นกบ่ต้องมาส่งผม
โอนขึ้นเลยเนาะ นกก็บ่ต้องส่งเอาไปให้โลด
ตัวแรกนกหมัน
เอาให้เล่นโลดเนาะลุง
เล่นบ่กูโตตัวไหนก็ได้
เอาให้เล่นโลดคำบ่ตัน
แต่บ่ตันเอาให้เล่นโลด
บ่ต้องโอนบ่ต้องอัน
บ่ต้องเอามาเงินโอนกลับทันทีโลดเงิน
เอาเงิน โอนการทำที่ครับผม
เพราะว่าเอามานี่2 อาทิตย์แล้วมันบ่มีกุกจักเทื่อไปต่อหลาย
บ่มีกุก
จะเลย2-3ตัวแล้วมันยังบ่มีจักตัวนะคันบ่มีใหม่
เอาตัวนี้เสียงตามคลิปบางหันนี่ละ ริวตันครับผมตัวนี้บานนี้ตัวนี้เสียงใหญ่กว่าตัวนี้เนาะ
ตัวเสียงใหญ่กว่ากลางไปใหญ่
ตัวนี้กาบงามตัวนี้ กาบงามอยู่ตัวนี้ กาบงามครับริวตันคือกัน
ริวตัน
ริวตันครับ
เดี๋ยวกูเอาของยอดจริง
อ้าวเปิดแจ็คเท่าสองตัวนี้
เอาคู่นี้ราคายอมเยามาบ่ไกลมาแต่บ้านเฮาตัวละ4 เท่า
ตัวละ4 เท่าครับ
เรียกโลด
เป็นนกต่อเบิดสุโต
ต่อเบิดกูโต
ต่อเบิดสุโตครับ
ต่อต้นไม้ก็ได้
ตัวละ4 เท่าครับราคาก็ห้องครับห้องเอ้า เพิ่นคนใจดีดอกห้องรถ ลงก็ได้อยู่ครับบ่แม่นว่าสิบักใดบักนั่นครับผม ครับ
เอาเบิ่งคู่อ่างบัดนี้คู่เรียกคู่อ่าง
สิมีคู่อ่างด้วยครับบาทนี่
เดี๋ยว
ไป
เอาคู่อ่างก็บัก
สิมีคู่อ่างครับบาทนี่อ่ะเอาไว้ส่วนริวตัน ริวตันครับ เอาไว้เพิ่นก่อน
นั่นหัวนั่นสูงไปนะ
ครับหอยนกให้เพิ่นก่อน จึ๊บ
คู่อ่างเด้อคู่อ่างบัดนี้
เบิ่งคู่อ่างครับ
คู่อ่างแต่บ่อ่างเนี่ยเพิ่นเอาโลดบัด
ครับ
คู่อ่างครับบัด
อ่าง
จะยกฟังเอาเองโลด บ่อธิบาย
อ้าวโคตรแล้วละลงมาบัดนี้
เอา
เอาลงมาลง
เขาล่มบ่เขาล่ม อ่างว่างกับฟังเอาโลด อ่างบัดกูยกหมดเลย บอสเป็นไง
เนาะเอา ครับ ตัวนี้นกจะกุกนี่
กุกเดียว
กุกเดียวเนาะ
ยังกลางเป็นไง
กลางๆไปหาใหญ่คือกัน
ยังกลางนี่กลาง
ครับนกกุกเดียวครับตัวนี้ก็ได้
กุกเดียวนี่
นกต่อเบิดบ่
ต่อเบิดต่อสาวด้วยครับเด้อ
ต่อสาวเนาะบ่ได้ต่อสายไฟเนาะ
บ่ ต่อกันนี่ก็ได้บ่มียอมทะเลาะบ่เลิกบ่นั่นคู่บ่มีเศร้า
เนี่ย ตัวนี้อ่าง
อ่างนี่อ่างซ้ำเห็นนั่นละ
อ่างตาม
คู่สามยกกับอ่างสามยกกันละขันบ่เป็นไหม
คลิปเพิ่นละ คู่มีอยู่อ่างหาหกคำ ครับ
ยกรุ่นก็มีเลยแหละมีเบิดแหละ
มีเบิด
มีเบิดคู่ยกแล้ว
เอาครับ
อย่าว่าหาคำแม่มีคู่ยกโลด
หาหกคำหละ <laughs> หละ
คักโลด
ครับอ่ะ เอาครับ มันตื่นกล่องอยู่โอ้หมอนี่คือเอาดีแท้หมอนี่
เอาดีอยู่
มีขัดแนวบ่
มีคู่โตละคัดนั่น
ครับเอาเปิดราคาให้เพิ่นฟังเบิ่งตัวนี้
มีคัดคู่โต กูนี่ก็บ่แพงดอกกูนี่โตละ 4,000 สี่เท่าสี่เท่า
สีเทาเนาะ
สี่เท่าสี่เท่า
สีเทาครับผมสีเทา
สี่เท่าคือกัน สี่เท่าคือกันถ้าบางนี่อ้างก็ได้
สีเทาครับ แบ่งสีเทาครับก็ต่อรองกันได้ราคาบ่นิ่งครับผม
เพิ่มเติมก็บ่เป็นหยังราคาบ่นิ่ง
ราคาบ่นิ่งครับไผเว้าถูกใจก็ลดลง36ก็มีเนาะ
50ก็มี
50ก็มีเอานี่ล่ะครับมื้อนี้ก็มี
มาดีกันจับกัน
เดี๋ยวผม มื้อนี้มีคู่อ่างมีริวตันแล้วก็
นี่พนม
เทพพนม 3กุกครับปากคอก็มีอ่ะครับสวัสดีแฟนๆฮะเนี่ย
ปากคอ หมวกโยมเพื่อตะการจังหวัดอุบลเด้อครับเด้อ
ครับผมช่างย้ำเฮา
ให้เขาตอนนกเราละ
สวัสดีครับวันนี้มาต่อนกครับผมคลิปหน้าคลิปในพ้อกันไหมครับสวัสดีครับ